Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีสถิติแนวทางฮานอยบอก วี ไอ พี นะคะเมื่อวานนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับแนวทางหวยลาวนะใครที่อยากติดตามผลไปดูที่ตรงชุมชนใน YouTube ได้นะคะแต่เรามาดูทุกคนนะคะมาดูของวันที่สิบเก้าก่อนย้อนกันไปทุกคน ย้อนหวยลาวกันนิดนึงนะคะ หวยลาวแล้วต้นบ้านบอกว่า เน้นเด่นๆเลยสาม สี่กับแปดศูนย์นะทุกคนงวดที่แล้วนะทุกคนมันมางวดนี้อ่ะทุกคนมันแต่งวดนี้นะคะมันออก มันออกแปดศูนย์ สามแปดถ้าใครเล่น ถ้าใครเล่นย้อนหน่อยนะทุกคนถ้าใครเล่นย้อนหน่อยนะคะวันที่สิบเก้าเนี่ยมาหมดเลยนะคะ สามแปดกับแปดสามนะทุกคนนะคะชุดก็ไม่เข้านะทุกคนแล้วต้นบ้านเรียงอย่างนี้นะคะแต่สามตัวมาตรงนี้นะคะ สามตัวตรงนี้ก็ถือว่าแตกเลยนะทุกคนนะมันออกย้อนแบบนี้นะทุกคนนะคะสำหรับหวยลาวนะแต่ในห้องก็เด้งบนล่างนะคะแล้วก็ แล้วต้นบ้านวางเด่นเก้าแปดนะคะเจาะแตกแปดสามแปดศูนย์แล้วก็ตัว ตัวไอ้เนี่ยค่ะตัวเลขชุดเนี่ยได้มาชุดหนึ่งนะคะแปดศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนไปดูในห้องชุมชนได้นะคะ เอาล่ะนะคะไม่เป็นไรสำหรับหวยลาวเดี๋ยวเราต้นบ้านจะลงให้คือว่ามันมัน มันหลุดวันหลุดมันหลุดที่สิบเก้าอ่ะมันออกสี่สองหนึ่งสองแล้วต้นบ้านเลยคิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวพักหวยลาวใน YouTube ก่อนละกันพอพักแล้วมาเลยนะทุกคนนะคะอุตส่าห์เน้นให้เลยนะงวดที่แล้วถ้าใครตามนะคะก็ถือว่าปังนะคะเอาล่ะนะสำหรับวันที่ยี่สิบสามมาดูกันนะคะโอ้โหทุกคนนะคะ ตารางแล้วต้นมันบอกมันชอบมาตารางตรงนี้นะคะศูนย์หกตรงนี้นะคะก็ไม่ได้กันให้อีกทุกคนนะคะกันให้แต่เจ็ดเก้าเจ็ดหกนะทุกคนแต่ไม่ได้กันตรงนี้ให้นะคะเก้าหกตรงนี้นะคะ ก็เสียดายมากๆนะทุกคนนะคะมาในชุดตารางนะคะเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็มาในชุดตารางนี้นะคะอันนี้ก็มาในชุดตารางนี้เหมือนกันทุกคนส่วนตัวนี้หนึ่งห้าเก้าสามมันออกมาสามวันแล้วทุกคนนะสำหรับ วี ไอ พี นะต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับสายเจาะ วี ไอ พี นะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะสายเจาะทั้ง วี ไอ พี ทั้งปกติเลยนะคะเลขมันก็ประมาณนี้ทุกคนนะเมื่อวานเข้า เมื่อวานเข้า วันนี้ไม่เข้านะคะก็มาลองดูกันนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆทุกคนนะคะมาลองดูกันวันนี้แล้วต้นมันมีอะไรมาฝากกันนะคะ เอาล่ะนะคะไปอย่างไวนะทุกคนนะคะ ไปอย่างไวมีอะไรมาฝากกัน <coughs> ทุกคนนะคะ มีมาฝากกันก็คือสี่ห้า นะคะสี่ห้า อืม สี่ห้าหนึ่งสองนะคะหกสาม นะคะ เอาล่ะนะเจาะกันค่ะ สี่ห้านะคะสี่สอง สี่สามนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสามทุกคนอย่าลืมนะคะว่าคิดว่าข่าวน่าจะออกว่าหวยรัฐบาลเนี่ยเลื่อนออกไปอีกเดือนหนึ่งหมายหมายถึงว่าวันที่หนึ่งเมษาไม่ออกใช่ไหมคะ ออกเป็นสองพฤษภาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคนนะลองตามข่าวดูด้วยนะนะคะ หกห้า หกสอง หกสามนะคะสำหรับตัวเจาะนะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะกันให้เลย กันให้ที่มันชอบออกเนี่ยนะคะ กันให้ที่มันชอบออกนะทุกคนนะก็จะเป็น สองสามนะคะตัวกันนะคะตัวกันแล้วก็มีตัวห้าที่มันชอบออกนะทุกคนห้าสาม ห้าสามห้าสอง นะคะตัวกันมีตัวชนไหมไม่มีนะคะห้าสามห้าสองเป็นตัวกันนะทุกคนนะคะเอาล่ะนะคะเดี๋ยวเราต้นบ้านจะดูจะดูให้ว่าตัวไหนเด่นนะทุกคนนะนี่เป็นตัวกันนะคะเซตกันนะทุกคนนะ ก็สำหรับตัวเด่นนะคะก็จะเป็น สี่กับห้านะทุกคนนะคะตัวเด่น นะคะ เด่นสี่ห้าวันพรุ่งนี้นะคะมาดูชุดเด่นกันนะคะก็จะเป็นสี่ห้า สี่สองสี่สามนะคะ แล้วก็หลักสี่มีอีกไหมหลักห้าก็จะมีหนึ่งห้าหกห้า ห้าสามนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนนะคะ มีประมาณนี้ทุกคนนะเจ็ดห้านี่นะคะ อาจจะมากหน่อยทุกคนยังไงพิจารณาดูนะคะว่าชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนนะคะมีตรงใจกับรถต้นบ้านบ้างไหมนะคะเผื่อมีตัวเลขชนกันก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะทุกคนนะ สถิติของเรามันก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เมื่อวานนี้หลุดนะคะวันนี้ก็น่าจะโอเคทุกคนนะก็พิจารณาดูนะคะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงทางเท่านั้นนะคะยังไงเรามาลองลุ้นกันต่อนะคะพรุ่งนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสำหรับวันนี้เราต้นบ้านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ